วันนี้นะครับเรามาเที่ยว ชมสวนส้มโอนะครับซึ่งเป็น พืชเศรษฐกิจหลักของอำเภอโพธิ์ประทับช้างนะครับวันนี้เราได้เดินทางมาที่สวนกุนอันนะครับซึ่งเป็น สวนที่ปลูกส้มโอขาวน้ำผึ้ง นะครับ อำเภอโพธิ์ประทับช้างนะครับเราปลูกส้มโอได้หลายสายพันธุ์มากนะครับเริ่มตั้งแต่บรรพบุรุษก็คือส้มโอท่าข่อย นะครับปัจจุบันนี้นะครับก็ปลูกเป็นเชิงธุรกิจมากขึ้นนะครับมีส้มโอหลายๆชนิดเพิ่มมากขึ้นเช่นนะครับพันธุ์ขาวน้ำผึ้งขาวแตงกวา นะครับแล้วก็พันธุ์ทองดีนะครับแล้วก็ล่าสุดที่กำลังนำมา ปลูกที่โพธิ์ประทับช้างก็คือทับทิมสยาม นะครับในส่วนของตระกูล ส้มโอพันธุ์ขาวต่างๆไม่ว่าจะเป็นขาวน้ำผึ้งนะครับหรือขาวแตงกวาตอนนี้นะครับเราได้มีการพูดคุยกันกับผู้ปลูกส้มโอในอำเภอโพธิ์ประทับช้างนะครับเราจะ ปรับนะครับชื่อนะครับเปลี่ยนสายพันธุ์นะครับโดยปรับปรุงพันธุ์นะครับชื่อเป็นของพิจิตรก็คือเป็นส้มโอขาวพิจิตรในอนาคตข้างหน้านะครับ แล้วก็ พันธุ์ขาวพิจิตรนะครับที่พูดถึงกันเนี่ยนะครับก็จะพยายามนะครับหาสตอรี่แล้วก็ สนับสนุนในการจด นะครับสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับหรือ จี ไอ กับทางกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ในลำดับต่อไป นะครับวันนี้อย่างของน้องอันที่ เราตัดส้มโอมาแล้วนะครับน้องอันก็ปลอก ปอกส้มโอมาแล้วนะครับก็สวยนะครับอันนี้เป็นขาวพิจิตรที่เรากำลังจะตั้งชื่อใหม่หรือที่คุณอันก็บอกว่าเป็นพันธุ์ขาวน้ำผึ้งนะครับของสวนเขานะครับอร่อยครับอร่อย
เอากินแล้วต้องยกนิ้วด้วยนะ เข้าปากก่อน เป็นไงครับ นี่ นะครับทุกคนกินแล้วต้องยกนิ้วให้ว่า อร่อยจริงๆ ตอนนี้กิโลละสี่สิบบาทนะครับพอหาซื้อจับต้องได้นะครับ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าหลังจากที่ส้มโอนะครับออกมาจากสวนพี่น้องเกษตรกรแล้วนะครับส่วนหนึ่งนะครับก็จะไปสู่ผู้บริโภคภายในประเทศ นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับ พี่น้องเกษตรกรก็จะนำมาส่งให้กับ ลงผู้รับซื้อนะครับ ผู้รวบรวมนะครับให้กับผู้ส่งออกนะครับในส่วนของส้มโอไปต่างประเทศอย่างวันนี้นะครับเรามาที่ศูนย์รวบรวมผลผลิตเพื่อการส่งออกของอำเภอโพธิ์ประทับช้างนะครับของพี่บุญเกิดมีทวี นะครับซึ่งเป็นผู้รวบรวมรายใหญ่ที่สุดนะครับในภาคเหนือ นะครับที่ส่งไปให้กับผู้ส่งออกเพื่อ ส่งขายยังต่างประเทศ นะครับซึ่งมีกระบวนการผลิตที่ทันสมัยนะครับ รับประกันได้ว่าสินค้าที่ออกจากที่นี่นะครับมีคุณภาพได้มาตรฐาน นะครับสะอาดปลอดภัยนะครับ การันตีได้ว่าที่นี่นะครับ ทำ รวบรวมส้มโอมาหลายสิบปีนะครับแล้วก็เป็นที่เชื่อถือของผู้ส่งออกตลาดหลักนะครับที่ทางศูนย์ส่งออกส้มโอส่งให้กับผู้ส่งออกก็คือตลาดจีน นะครับวันนี้ที่เราได้มาชมเนี่ยก็จะมีบางส่วนนะครับซึ่งเป็นส้มโอท่าข่อยนะครับ รวบรวมแล้วก็ส่งออกไปยังตะวันออกกลางอนาคตข้างหน้านะครับในส่วนของการขับเคลื่อน ของส้มโอท่าข่อยนะครับตอนนี้ผมได้มีการพูดคุยกับทางเกษตรกรที่ทำ ส้มโอท่าข่อยที่ได้เครื่องหมาย จี ไอ นะครับแล้วก็ทางศูนย์รวบรวม ส่งออกส้มโอของพี่บุญเกิดเนี่ยนะครับรวมทั้งบริษัทที่รับซื้อส้มโอท่าข่อยไปต่างประเทศนะครับเราจะมีการประชุมปรึกษาหารือเพื่อทำการตลาดส้มโอท่าข่อยนะครับและยกระดับส้มโอท่าข่อยนะครับซึ่งเป็นส้มโอเจียของจังหวัดพิจิตรนะครับให้ มีอนาคตที่สดใสมากขึ้น
ที่เขาบอกว่าเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดเนี่ยนะครับ เพราะว่าพาณิชย์เนี่ยเป็นถ้าไม่มีตลาดแล้วเนี่ยเราก็ผลิตมาก็ไม่ทราบว่าจะไปขายที่ไหนใช่ไหมครับ แล้วก็ราคาก็จะถูกลง เพราะฉะนั้นเกษตรกรเนี่ย ต้องมีนะครับหนึ่งต้อง เข้าใจในการผลิตส้มโออย่างไรให้มีคุณภาพสองนะครับ พอมีคุณภาพแล้ว นะครับพาณิชย์ก็นำไปสู่ตลาดอย่างต่างประเทศแล้วก็ตลาดภายในให้ได้ให้ก็ได้ราคามากขึ้นครับ